อติเตกาเลพัทธกับบ่ทันตังอสงไขย
โอ้
เพิ่นมีครับบ่
ตั้งวงเองบ่ครับ
บ่ทัน
ครับเพิ่นมีวงแล้วเพิ่นก็เลยมาเอาว่า
อ๋อ
หากพุทโธน้องอาย
ไปฝึกเด็กน้อยให้แหน่ว่ามี
บ่ทันไฟ
ว่าเฮามีประสบการณ์อ๋อ
ประสบการณ์ครับ
สวง
ครับ
มีประสบการณ์ไปฝึกเด็กน้อยให้แหน่ไปเบิ่งเด็กน้อยให้แหน่ก็ไปลำให้นำแหน่
ย้อนอดีตแต่ก่อน ให้ข้าว
อ๋อ
เป็นพระเอกความพุ่นละ
โอ
หลายหูจักไพ่ฝังหลัง
้ ตอนนั้นก็สิ20
แต่
เออ
กว่าปีนี่แล้วเนาะ
ครับครับ20ขึ้นแล้วล่ะ 20 24 25 แล้ว
ป๊าดตอนนั้นคือสิหล่อขนาดเนาะแต่ซุมื้อยังหล่อเลยพี่น้องเบิ่งตัวจริงยังหล่อเลย
24 25 ก็ใครเติบอยู่ก็จนว่าเพิ่นให้เป็นพระเอกพุ่นละ
เออจนได้เป็นพระเอก
เออ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์ แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่ง โลกที่มีแต่ความม่วนซื่นมีเสียงพิณเสียงร้องเสียงล่ำ วันนี้พาพี่น้องมาหูจักกับ อีกท่านหนึ่งครับเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งที่ผม นับถือและก็เคารพในเรื่องการใช้ชีวิตแบบบ่ประมาทอยู่แบบพอเพียงแต่ว่าส่ง ลูกจนเป็นเจ้าเป็นนายครับมาหูจักอาจารย์ท่านนี้ครับเจ้าของ ผู้เพิ่นเอิ้นว่าอาชีพจากศิลปินการแสดงหมอลำผันตัวเองมาเป็นโฆษก อวยพรหมายถึงว่าโฆษก ในงานพิธีต่างๆ จากทบ้านเฮาธรรมดาครับสามารถขึ้นจนว่า ไปสู่ระดับแนวหน้า ของภาคอีสานบ้านเฮาก็ว่าได้ของประเทศก็ว่าได้ครับ <laughs> มานำพาพี่น้องมาฮู้จักเป็นผู้ใดนั้นมากครับพี่น้องครับ สวัสดีคร
คัรับ
บ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนช่องโลกของเผิ่งมื้อนี้พาพี่น้องมาแสดงความยินดีกับครูบาอาจารย์ ให้เพิ่นแนะนำตัวดีกว่าเนาะครับเนาะ <laughs> อาจารย์ชื่อว่า
คือมิเกียนโซมะ
อาจารย์วิเชียรโสมะ
ครับ
เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านเป็นถึงอสมซุมื้อนี้เป็นพ่อคู่ของคู่แล้วครับ
<laughs>
คือว่า
เพิ่ง
ลูกสาวได้ประสบผลสำเร็จแล้วเป็น
ครับ
ได้รับข้าราชการเป็นครูเนาะครับเนาะ
อ่า ครับครับ เพิ่งไป ส่งมาเมื่อวานนี่ล่ะ
สุดยอดอีพี่น้องครับ
ไป
นี่นะคนเฮามันความพยายามผมมักในอาจารย์การเฮ็ดการประกอบอาชีพของอาจารย์ <laughs> ใช้ชีวิตบ่ประมาทจาก เริ่มต้นจากว่า ผู้ใดสิคิดว่าสิก้าวมาฮอดจุดนี้ มาเบิ่งความเป็นอยู่แหละพี่น้องเป็นตาอิจฉาอิจฉา อิจฉาความสงบความเรียบง่ายของเพิ่นแต่ว่า มีแต่เงิน แต่ละมื้อนี่มีแต่แนวมาขาย
อยู่แบบ ง่ายๆอยู่แบบง่ายๆแบบสบายๆอยู่กับต้นไม้
อยู่ง่ายๆนี่ ผมมัก ครับ <laughs> มีเบิดดอกกระเจียวผักหวาน
อยู่กับผักอยู่กับหญ้า เออ
ผักกระเฉดนะมีเนี่ยทั้งนี้ก็มีเบิดแนวอยู่แนวกิน
เรื่องน้ำมีเบิด
ย่างลงไป
แนวใดที่กินได้ก็คือปลูกแต่ว่าหั้นปลูกบ่หลาย
ครับ แล้วก็บ่มีสารพิษพร้อม
บ่มีสารพิษบ่ใช้สารพิษ
มึงหน้าตายังสดใสอาจารย์อยู่บ้านหยังครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่บ้านหนองปลาซิว
หนองปลาซิว
หมู่ที่1ตำบลภูหาน
โอ้เป็นผู้หาน
ครับเป็นภูหานอำเภอสีชมพูเฮานี่แหละจังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัด ขอนแก่นอำเภอเดียวกันกับโลกของเผิ่งพี่น้องครับ
แม่น บ้านเดียวกัน เคยไปลำนำกันเนาะ
เคยอยู่นำกันตอนนั้นอยู่ชุมแพดาวสยามอาจารย์เพิ่น
เออ
เฮ็ดทุกอย่างเลยพี่น้อง
เฮ็ดตัวอย่าง
คอนไว้ก็เฮ็ดยามขึ้นมาลำยังเป็นเฮ็ดคอนไว้ป๊าดผมตีกลองผมยังงึดเลยเอาเฮ็ดได้จังได บัดนี้กลับมาบ้านบ่แม่นว่าอยู่สิตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อยรับจ้างยามคืนมาฟ้อนบัดออกไปเทิงหิวนอนเทิงไหนเนาะอาจารย์โอ้ผม
เทิง
มัก
ทุกอย่างเอาทุกอย่าง
สู้ เอาทุกอย่างเป็นงานสุจริตเพิ่นเอาทุกอย่าง บัดนี้ก็ผันเองตัวเองมาจากช่วงที่ว่างานลำมัน drop ลงเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็มาใช้ความสามารถใช้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ นุ่มนวลง่ายๆการร้องการลำง่ายๆมาเป็นพิธีกรเป็นโฆษกอวยพรบ้านเฮาเอิ้น
ครับ ครับเอาว่าง่ายว่าเอาประสบการณ์ด้านศิลปิน
ครับ
มาปรับปรุงเป็นทั้งพิธีกร
เป็นโฆษกแหล่
ครับเป็นโฆษกแหล่อวยพร
แต่งงานก็โอ้ย
และ แต่งงานในเพิ่นเอิ้นว่าบายศรีสู่ขวัญ
โอ้แต่งงานเป็นบายศรีสู่ขวัญ
ครับเป็นพราหมณ์
เป็นพราหมณ์
เป็นพ่อพราหมณ์บายศรีสู่ขวัญ
เป็น ถ้าเป็นโฆษกนี่หมายถึงงานบุญงานแจกข้าว
ครับงานแจกข้าวก็เป็นโฆษก
โฆษกอวยพร แล้วก็งานขาวดำก็
อวยพร ขาวดำก็เป็นพิธีกร
รับคือกัน โอ
หน้าเมรุหน้าศพ
รับได้เบิด ห่วย มีทั้งหาวทั้งเศร้า
ครับ
หาวก็รับเศร้า
แล้วก็
ก็รับ
ขึ้นบ้านใหม่จังซี้ก็ไป
โอ้ขึ้นมันไม่ก็แม่น
แล้วก็งานบวงสรวง ตั้งศาลพระภูมิตั้งศาลเจ้าที่แล้วก็บวงสรวงงานขอดโบสถ์ผูกพัดสีมางานฉลอง
โอ้
พัดยศหรือว่าฉลอง
ครบเลย
เอาได้เบิดครับได้เบิดเดี๋ยวนี้เฮ็ดได้เบิด้
โอ นี่พี่น้องสนใจก็โทรเอาก็ได้0 0หยังบ่เบอร์อาจารย์
084
084
794
794
1549
1549ยังได้โคตรอวยพรถือว่าคันสมมุติว่าพ่อใหญ่เผิ่งสิแต่งงานใหม่
ได้ บ่ต้องโทรก็ได้ บ่ต้องเว้ามาทางคลิปเลยว่าพ่อใหญ่เผิ่งสิแต่งงานเด้อว่าซั่นก็สิไปเลย สิแต่งตัวไปพร้อมเลย
คือสิบ่คือดอกอาจารย์บัด
<laughs>
สิแต่งไปทางเขาบ่ได้คือว่าแต่งงานคือสิบ่คือแล้วนะ
แม่นบ่
ว่าอายุป่านนี้แล้วก็บ่ไหวแล้วขี้คร้านนับหนึ่งใหม่คืออาจารย์ว่าเนาะ
แม่นอยู่
มัน บ่มีผู้ใดสิมานั่นแหละครับป่านนี้แล้วครับ
ครับ แม่น
คือสิอยู่ผู้เดียวอยู่จังซี่ล่ะอยู่กับพี่กับน้องช่องโลกของเผิ่งนี่ล่ะผมจำได้เนาะตอนนั้นไปอยู่นำกันปีประมาณ3
นั่นเลย
36บ่เฮืออาจารย์
36ครับ 36เริ่ม 36 36
3พ.ศ. 2536 อาจารย์ไปเป็นรับบทเป็นพญากาดำ
เป็นกาดำ เป็นตัวร้ายซะแหม
เป็นตัวโกงครับนี่พี่น้องโกงว่า
โกงจนใจหายพุ่นแล้วล่ะผู้เบิ่ง
โอ้โกงคักอยู่ในตอนนั้นก็ได้เนาะ
มือข้ามแววแล้วก็จัดการเลย
แต่ก่อนสิมาอยู่ชุมแพดาวสยามอาจารย์อยู่คณะใดเนี่ยครับ
โอ้มาเลทีแถดชีวิตมัน แนวบ่แม่นคนสีชมพูโดยตรง ครับ
อ๋ออาจารย์เป็นคนทางไหนครับแต่ก่อน
เป็นคนอำเภอภูเวียงต่อมาก็มาเป็นหนองนาคำ
โอ
อยู่นำอาจารย์สุตตา
้
บ้านหนองหอย
เป็นหมอลำเหรอครับ
เป็นหมอลำคณะ เพชรลำพูน
โอ้ชื่อคณะเพชรลำพูนเป็นลำเรื่องต่อก่อนนี่บ่ครับ
ครับคณะเพชรลำพูนเป็นลำเรื่องต่อก่อนครับ
อืม
อาจารย์สุตตา
รับบทเป็นหยังครับที่แรก
เป็นกุมารให้เพิ่น
โอ้ <laughs> โอ้
<laughs> เป็นกุมาร ลำเหมือนบ่ถือแค้นพุ่นละที่แรก <laughs> เราก็เลยมาหัดให้หัดแล้วก็เลยเราก็เลยไปฝากแม่ยายศรีนวลรัตนชวันสมัยก่อนโพ้นสมัยสำนักงานแม่ยายศรีนวลรัตนชวัน
ศรีนวลรัตนชัยวันอยู่ชุมแพบ่ครับ
ครับอยู่ขอนแก่น บ่อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่น
ครับ
ไปอยู่คณะใดครับตอนนั้น
อยู่น้ำเล่าเหรออยู่คณะศรีนวลรัตนชวัน
โอ้อยู่หั่น
ครับ สมัยนั้นเพิ่นลำเตมีใบ
โอ
ก็เพิ่นก็บ่ให้ลำดอกให้ไปนั่งเป็นเตมีใบ
้ โอ้ไม่แต่ โอ้ยผมมักอยู่ได้คณะบท
เพิ่นบ่ให้ลำนึกว่า
บ่ มาสมมุติว่ามีปัญหาเรื่องเสียงแหบบางทีไปนอนสบายเลย
นั่งอมทุกข์อยู่หั่นล่ะ <laughs> มันบ่อีหยังบ่จังได๋ก็ปิดปากเจ้าของจังซั่นล่ะ
โอ้พระเอกรับบทง่ายเรื่องนี้เนาะ
เตมีใบ รับบทง่ายคือเป็นเตมีใบ
หลังจากศรีนวลรัตนชัยวันแล้วอาจารย์ไม่อยู่ไสต่อครับ
ออกจากศรีนวลรัตนชัยวันก็เลย
น้ำตาแตก
ธรรมดาชีวิตก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ก็มาก็เลยมา เอาเมีย
อ๋อมา
มาแต่งงาน ย้อนมาแต่งงานครับมาก็เลย
ไม่ครูอยู่ครับ
มาตั้งวงอยู่บ้านหนองตะไก่เนี่ย
โอ้
เพิ่นมีครับบ่ครับเพิ่นมีวงแหละเพิ่นก็เลยมาเอาว่าไ
ตั้งวงเองบ่ครับ อ๋อ
ปฝึกเด็กน้อยให้แน่ว่ามีประสบการณ์ครับ
ว่าเขามีประสบการณ์อ๋อครับ
มีประสบการณ์ไปฝึกเด็กน้อยให้แน่ไปเบิ่งเด็กน้อยให้แน่ก็ไปล้ำให้น้ำแน่
อ๋อ
เป็นพระเอกความบุญละ
โอ้ตอนนั้นก็สิ20กว่าปีนี่แล้วเนาะ
ครับครับ20ขึ้นแล้วล่ะ 20 24 25แล้ว
ป้าตอนนั้นคือสิรอขนาดเนาะแต่ซุมื้อยังรอเลยพี่น้องเบิ่งตัวจริงยังรอเลย
24 25 ก็ใครเติบอยู่ก็จนว่าเพิ่นให้เป็นพระเอกพุ่นละ
เออจนได้เป็นพระเอก
ก็พอดีตกมาฮอด2 33 34เนาะหมอลำก็เริ่มมีงานขึ้นมาเนี่ย
โอ้ครับ ครับ
แต่ว่า เฮามันอยู่ด้วย หมอลำนี่ก็ถ้าบ่มีงานมันก็ไปยาก
แม่นอีหลี
เพราะว่าเป็นหมอลำน้อยหมอลำใหญ่ก็เริ่มตอนนั้นกำลังบู
ครับ ครับ
มพอดี34 35 36น้องๆที่ลำนำกันก็เข้าไปอยู่ชุมแพ
ครับ
ดาวสยาม
ชุมแพดาวสยามครับพี่ยังหมอคนเลื่อนหมอเจอไปครับ
ครับ บัดนี้ หมอก็เลื่อนหมอเจย
ครับ
พอดี ทั้งหัวหน้าคณะเพิ่นก็เลยว่า
ขัดโกง
ขาดกง ไปหาตัวกงใส่นอก
<laughs>
เพิ่นก็เลยให้คนเลื่อนน่ะมาเอื้อน้เอาก็เลยไป
โอ ผมจำได้ดิก่อนนั้นอาทิเตกาเลยังกับก่อนนั้นตกสมัยเจริญราษฎร์นี่ แม่นว่าบ่ได้ก็ว่าให้ผมจักหน่อยเนี่ยอาจารย์ผมมาก่อนนี่
โอ้เนาะ เอา
เอาคิดเบิ่งจักหน่อย เป็นพ่อครูแล้วลูกสาวก็เป็นครูแล้วพี่น้อง
<laughs>
สบายแล้วซุมื้อเพิ่นอยู่แบบสบายสบายกับยาย
มันไปน้ำ
ไปน้ำแหล่บ่แล้ว
<laughs> ไปน้ำแหลมแล้ว
<laughs>
เอาจักหน่อย
ทวนเบิ่งจักหน่อยอาจารย์
เอาจักหน่อยเนาะ อติเตกาเลพัทธกับบ่ทันตัง สงไข บ่ทันโพ หาพุทโธน้องอายบ่ทันใสสวงกำ ย้อนอดีตแต่ก่อนกำให้ชาวพุทธทั้งหลายหูจักไพ่ปังหลังแต่ก่อนการเข้ากีณที่ดินแดนทันพนาวันป่ามากลำ มีพญากาดำปกครองญาติพี่น้องพงเสือเผ่าตะกุล ทำความดีหากมากล้น คนได้ทรงจนลือสาแม้แต่นกแต่กากะจังมีลูกน้อยพงเสือหน่วยพุทโธ ลืมแล้ว
นี่มอง ลืมเลยมอง
ลืมแล้ว
โอ้ยมองจังก็ดีเนาะมองรอๆสิจบนะ
<laughs> กำลังสิไป
อันกับอัน บัดสิเข้าสิมีก่อนนี่แล้วผม
ก่อนเลย
มันยินว่าลำมวนแท้ตกสมัยเตือนล่า
<laughs>
ซุ่มผู้สาวบ่กลัวบ่าวนี่แม่
โอ้มันเป็นก่อนประยุกต์ขึ้นมาตามสมัย
มันเป็นครับ เป็นสมัย
คือแต่ก่อนเนี่ยผู้บ่าวผู้สาวเนี่ยปะโถสัวสิได้ไปใกล้คิงเขาเจ้ามันบ่ธรรมดา
อุ้ยแต่ก่อน ผู้เฒ่าไปเบิ่งอันแม่ใหญ่พ่อหมอให้ฟัง
ครับ แม่นแม่นแม่น
ไปเบิ่งหมอลำนี่ผู้สาวนี่สิ มีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องนำผมไว้เด้
โอ้ยพูดแล้วนั่งห่มพูดแล้วแม่นแม่น
ก่อนที่เขาไปหาตรงผ่านสิซะก่อน
แม่น
เบิ่งแล้วคันบางที กินเหล้าเมายา ที่หัวมาดามเกียกบ่มีสิเขาได้นั่นได้ครับต้องขออนุญาตเพิ่นซะก่อน
แม่นแม่นแม่นครับแม่นแม่น ก็เลยมาคิดเบิ่งได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่ามาปงเขาเสาสิออกดอก
มาพงเขาแล้วก็
เสาสิออกดอก
แม่นแล้วเนาะ
บัดนี้ผู้หญิงสิบ่กลัวผู้ชาย
แม่น
มันก็เลยมาคิดเบิ่งว่า
ถือว่าวันซุมื้อนี่
ก็ลองคิดเบิ่งเอา
<laughs>
มาปงเขาก็คือมอเตอร์ไซค์เนาะ
ครับ
มันจับ เสาออกดอกก็คือเสาไฟฟ้า
โอ้ทิพย์ดาทิพย์ก็มันโทรศัพท์
แม่น ที่ตอนที่ก็แม่นโทรศัพท์ก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเขียนก่อนลำก่อนนี่ขึ้นมาเบิ่งก่อนนะ
ครับ โอ้อาจารย์เขียนเองบ่ก่อน
เขียนเอง
ตกสมัยเจริญราษฎร์เนี่ย
แม่นแต่ว่าเขียนเองแห่งลืมเอง
<laughs> ลองมาเนาะอาจารย์จักหน่อยเนาะ
เอาจักหน่อยฮะ ตกสมัยเจริญเก่าพวกผู้สาวบ่กลัวเบา ชาวไทยแลนด์สุมือนี้บอกคือจีดอกต่างหลัง พุทธสรกาเลิศล้ำคำเขต2,000ไปหญิงและชายในโลกียิ่งทวีไปทั่ว ยั่วสิหนีไปฆ่าองค์หลวงตาสีนางเจ้าพวกพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าสิหนีเข้าแม่นสู่เมือง นับแต่มันสิก่อเรื่องกุ้งสิเดชทะเลหลวงพวกกระทรวงทหารนายนายสางทุกวันนี้ เอาซ้ำนี่ละ
ตกมาในตอนนี้โลกของเผิ่งได้50,000แล้วตัวพี่น้องให้คอยจ้องไม่รับชม
ลืมแล้ว โอ้ยินดีนำยินดีนำ
50,000 50,000ซับ
โอ้ได้หลายบ่แม่นธรรมดาเด้เนาะ
ผมที่แรกผมเห็นว่า ได้เขาเจ้าได้เป็นหมื่นเป็นหยัง ผมจนสั่นเลยนะที่แรก
ดีใจนำดีใจนำหลายๆดีใจนำหลาย
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณหลาย
ดีใจนำอาจารย์เพิ่งหลายๆได้อนุรักษ์พร้อม ได้โปรโมท วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเฮา
ผมเสียดาย
แม่นอยู่
เสียดายอันผู้ล่ำเก่าๆที่เป็นล่ำแท้ๆนะครับที่แต่ก่อนนี่บ่แม่นว่าสิได้ล่ำ โหลดง่ายๆเด้
โอ้ยแม่น
ไปเฝ้าไปนั่งเบิ่ง
โอ้
เชื่อบ่อาจารย์ผมท่องก็ล่ำสมมุติหัวหนึ่งผมท่องได้เบิดแต่ว่าบ่มีสิทธิ์
จัง แม่น <laughs> อันในช่วงเพิ่นพักพงนี่ในช่วง3 เดือน4 เดือนช่วงเข้าพรรษานี่ต้องย่างไปซ้อมนำเพิ่นซุมื้อ
ครับแม่นอีหลี
จังค่อยได้ออกทางที่ย่างเอา
ย่างเอาซะแม่ติ
ไต่กระบองไต่กระเกียงไปจนว่าตายหนีจากซ้อมก็มีหลายคักหลายทรมาน
นี่ครับพี่น้องกันผู้ใดเสียวเป็น เอาแนวคิดเอาแนวการใช้ชีวิตไปเป็นแบบอย่างอาจารย์เพิ่นก็บ่ห่วงหรอกครับเพิ่น
บ่ห่วงครับบ่ห่วง
คือใช้แบบง่ายเลยก็บ่มีคำว่าอิจฉาคน
บ่อิจฉาไผ
แล้วก็เลยเป็นคนเบิ่งร้อยตรงนี้สิบ่มี <laughs> มันใช้ชีวิตแบบสบายสบายเรียบง่าย
<laughs> ครับ
โอ้จนประสบผลสำเร็จจาก เริ่มต้นจากศูนย์น้อยอาจารย์เนาะ
ครับเริ่มจากศูนย์
สุดยอดสู่มานำกันสุดยอดบ่ว่าสิเป็นหลายคนนางเอกคนกับปั้นหลายคน
ครับ ครับ ครับปั่นหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อครับ
ก็ยังคิดฮอดอยู่นางเอกทุกคนทุกคนที่เคย
ครับ
ได้บอกเพิ่นเคยได้บอกเพิ่นพระเอกก็คือกัน
ได้บอกได้สอน ครับ
ที่ได้บอกเพิ่นเคยได้บอกเพิ่นเพิ่นก็ได้ไปเจริญรุ่งเรืองดีใจ
ครับ
จังอาจารย์เพิ่งนี่ก็แฮงดีใจนำเพราะว่า ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในด้านนี้พี่น้องก็มีแฟนมี
อัน มีพี่น้องเพิ่นให้การต้อนรับให้กำลังใจเรื่อยๆครับเพิ่นก็ซอย
นั่นล่ะดีหลายก็ให้พี่น้องต้อนรับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ซอยเราหลายๆในเด้ออาจารย์เพิ่งนี่
ครับ ผมเสียดายอันศิลปะเก่าๆ
นะครับ แม่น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 
รุ่นครูบาอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์เป็นยอดคนก็ว่าได้เป็นอันครับ
ถ้าเฮาบ่จงไว้บ่รักษาไว้บ่ยังต้องยังครับ
มันสามารถทิมไปซื้อครับผมเสียดายผมค้นหาตัวอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสมัยก่อนสู้ที่เป็นหมอลำได้เนี่ย
ครับ
<laughs> โอ้ยคักอีหลี
<laughs>
อาจารย์อยู่ดีมีแห้งนะครับครูบาอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ อาจารย์เพิ่นก็คือกัน
ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสบายใจร่ำรวยซอยกันอนุรักษ์ศิลปะการร้องการรำภาคอีสานไว้ดีดพิณเป่าแคนบ่เป็นคันเป่าเป็นก็สิมึง <laughs> ก็สิได้เป่าแคนใส่อยู่พี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับเต้ยบ่ได้จักก่อนบ่อาจารย์
ลูกสาวใครนั้นนะ ลูกสาวใครนั้นนะดูหน้าดูตาจังสวยกว่าใครสายตาบอกเป็นในในสายตาบอกเป็นไม่ในสวยวิไลสามวัยคนหนึ่งอยากถามเอฟลึงบ้านเจ้าอยู่ใสอยากถามเอฟลึงบ้านเจ้าอยู่ใส คือไรน้ำ
ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆขอบคุณและขอบคุณแฟนๆที่อยู่ต่างแดนและอยู่เมืองไทยเข้ามากด Subscribe ผมแสนดีใจจนน้ำตาซึมผมบ่ลืมคุณท่านที่ติดตามผลงานโลกของเผิ่งนอพอนอพอพนอพอ